กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับเซอร์แรนอีกเช่นเคย วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Overwatch เราอยู่กับด่าน King is Low น่าจะ Low น่าจะอ่านอย่างนั้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นคนเดียวนะครับ ด่านนี้ต้องเล่นจังแรดนะเอง ปกติผมจะเล่นเกมอยู่คนเดียวเอ้ยไม่ได้เล่นเกมคนเดียวผมไม่เล่นเกมอยู่เพื่อน วันนี้ แปลกๆหน่อย มาเดียว โอ้ยกระโดดไม่ถึงนะ
I knew somewhere in the world.
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮ่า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  เสียงเสียง <laughs> เมื่อกี้เสียงคำผมไหมครับ ไม่มีอะไร ปั๊บโอ้ง โอ้ขึ้นมาด้านบนแล้ว เราจะขึ้นไปบนนั้น เราจะขึ้นไปบนนั้น ระเบิดอีกทีหนึ่งมา ตุ้มเอ้ยไม่ถึงอ่ะ โอ้ย ระเบิดครั้งหนึ่งแล้วกันน่าถึงแหละ ตึ๊ดตุ้มแน่เราขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้ว เราได้อย่างเดียว เข้าหัวเรา เยอะเหมือนกันนะเนี่ย25 ล้านน่ะ ธรรมดาที่ไหน เปิดประเดิมด้วยการยิงระเบิดโอ้ย อะไรมาเยอะขนาดนั้น ฮันโซเหรอ โอ้ยเจ็บ บอกเลยว่าเจ็บเจ็บครับท่านผู้ชม เราไม่อยู่บนน่านฟ้าแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ดีว่ามาไหน โอ้ยตาย ระเบิดเรานี่แบบว่าไม่โดนสักลูกเลย เราต้องไปเพโรดนั่นเองด่านนี้ เฮ้ยอิชแฮนูน ไม่โดนเราเราหลบได้ครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโดน เฮ้ยดีว่า ตุ้ม โอ้ย ตายไปดิ ฝีมือนี่ ของเรานี่แบบกลางมากเลย อะไรจะคิวเยอะขนาดนั้น
Heroes never die.
ติ๊กตอกติ๊กตอก เฮ้ย โอ้โห ปุ้งปุ้งปุ้ง โอ้ยลอยได้เริ่มนิดแล้วตายหลบแล้ว โอ้ยโชคดีเราหลบได้นะครับตายไปหนู ยืดฮะยืดยืดยืด วางกับดักไว้ก่อนเปิดมา อันนี้ไม่ทิ้งของข้าแล้ว เหมือนได้ยินเสียงรถจากที่ไหน ระเบิดไป อ้าวไม่เพ เฮ้ยจากไหน เพโรแล้วฮะ ยิงสะท้อนเอาใช้องศาท้อน เราต้องติดตามไปกับรถนั่นเองเอ้ยดีว่ามา ติดระเบิดไปดิ เปิดฉากด้วยกันยิงระเบิดครับเปิดยิงไปยิงไป วินสันฮะยังไงฮะ อันติเรามีเราก็ยังไม่ใช้ฮะติดระเบิดไว้ โดยดีดตัวเองออกมา มาเลยอยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมด โอ้ยเมื่อกี้อะไร เอ้ย เอ้ย Widowmaker Widowmaker มาไง ติดระเบิดตามไหมอ๋อติดหัว ติดหัวโอ๊ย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  ป้อมของท็อปจอนแน่เลย โอ๊ยจากไหนอีกเนี่ยหาไม่เจอ มันชื่ออะไรฮะจำชื่อไม่ได้ลูซิโอหรืออะไรอย่าง ดวนปาระเบิดไปเอาดิ ซึ่งเราไม่โดนมาเลย ใช้หลักการการชิ่งเดียว เราดันไปเลยฮะ เอโรดไปเรื่อย ใครยิงมาใครยิง Heroes never die ปุ้ง มาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยเราโดนฮะเราโดนอยู่ มาอูนตูม เสียงผมอาจจะทำให้น่ารำคาญไปนิดนึงนะ ด้วยความสะใจของเกมนี้ และการที่ผมได้เล่นจังแรดทำให้ผีบ้ามาเข้าสิงนะ ใครใช้อิสไฮนูนฝั่งเราเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้โห งูเหลือม โอ้ victory เย้ ชนะแล้วครับ มา
Play of the game.
Play of the game คนนี้นี่เอง ชื่ออ่านไม่ออกอ่ะ อ๋อทีมเรานี่เองนี่มังกรสวนไปเป็นไง น่าเสียดายผมไม่ได้ เศร้าใจ <laughs> ไม่ติดชาร์จด้วย เศร้าใจยิ่งนัก ผมจะให้ด้วยเกียรตินะฮะผมจะให้ซับนั่นเอง พอซับโหดนั่นเองเราถึงจะมาจุดนี้ได้เราต้องขอบคุณซับนะครับ เช่นเดียวกับที่พวกคุณจะกด Subscribe ให้ผมนั่นเอง <laughs> ผมแค่อยากเล่นๆแต่ก็กดก็ดีนะ รอครับรอเวลา อ้าวสวัสดีครับ Soldier 76 มาดูดีกว่า
Now entering the temple of
นี่ Temple Anubis ด่านอียิปต์ ด่านนี้ชอบไม่ว่าจะเล่นด่านอะไร วันนี้เราก็จะมา มาโชว์สเต็ป Junkrat อย่างเดียวเลย นั่นเอง เราชอบในการเล่น Junkrat เนื่องจาก ตัวมันแบบว่าไอ้นี่มากเลยชอบเขาเรียกว่าชอบอ่ะไม่รู้พูดว่าอะไรดี คือว่ามันก็ชอบนะ มันให้ความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นโจ๊กเกอร์ยังไงก็ไม่รู้ เอ้าเฮ้ย ยึดแล้วเหรอ เฮ้ยผมหมดงานยึดแล้ว ออกมายึดงี้เลย โอ้ย อะไรวะ เดี๋ยว ผมเพิ่งเข้ามา สงสัยมัน มีคนออกไปพอดี
New defense point.
<laughs> เศร้าใจ อะไรอ่ะ โอ้ โหเจองี้ เซ็งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงพ่อหนุ่มน่ะยังไงอ่ะพ่อหนุ่มน่ะ โอ้ย เจอดอกเดียวดับเลย ที่ Widowmaker เรานี่เอง โอ้โหเต็มหัวฮะ แบกเต็มเลย ติ๊กตอกติ๊กตอก โอ้ย ฮ่าฮ่า Reaper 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 โอ้ยเอางี้จริงดิ ได้ได้ได้ <laughs> ดูมันทำเอาระเบิดไปกินลูกมา อย่าให้มันยึดได้เป็นอันขาด ถิ่นนี้เป็นถิ่นของข้า เอาไปกินดิอีหนู วางกับดักไว้วางกับดักไว้มันต้องมีคนติดมันต้องมีคนติดโอ้ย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  โอ้ย เต็มที่เลย โอ้ย Justice reigns above มา มันน่าจะเยอะแหละ อู้รถออกมาแล้ว ตูม เอาไปเต็มหลังนะฮะ นี่แหละคือการแก้แค้นของข้า โอ้ยโดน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 นะโอ้โห แพ้เลยนะฮะ โอ้แพ้นะ ใครได้ Play of the Game นะครับ ได้ Play of the Game ด้วยไม่ธรรมดา ก่อนจบคลิปนี้ฮะลาไปด้วยภาพสวยๆงามๆจากเรา ตูม เย้ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใคร โหวตให้ตัวเอง <laughs> ตึดึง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  ได้ฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่เหรียญทอง ก็เจ๋งอยู่ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับเราขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดถูกใจและกด Subscribe ได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลย สามารถติชมกันได้แบบเต็มที่เลยนะครับเพื่อผลงานที่ดีจากเรานะฮะ ครับผม บ๊ายบาย Next Illusion อยู่เหนือกว่านาฬิกา ให้เสียงภาษาไทยโดย แลน